สวัสดีครับ ต่อจาก EP ที่แล้วเราพาอัปเดตไซส์แม่พันธุ์ EP นี้จะพามาคัดบอนสีพร้อมส่ง จะมาคัดบอนสีหน้าสวยๆนะครับสำหรับใครที่สนใจต้นไหนเตรียมไว้เลยนะครับ เตรียมจดชื่อไว้เลยนะครับ หน้าสวยๆใน EP นี้นะครับ อย่างต้นนี้นี่ถือว่าโตแล้วนะครับเนี่ย ต้นแรก นี่คือนางวิสาขา ใน EP ก่อนๆทุกท่านจะเห็น ในคลิปเปิดกรุบอนสีนะครับ จะมีนางวิสาขาเพิ่งจะลงกระถางไป แต่ว่าตัวนี้จะเป็นต้นที่ลงก่อนหน้านี้นะครับ รากทะลุกระถางแล้วสำหรับนางวิสาขาเป็นบอนในตับพุทธประวัตินะครับ สามารถเอาไปอัพ ไซส์6นิ้วถึง8นิ้วได้เลยนะครับเขาจะได้โตไวเนี่ยครับด่างมาแล้วนะครับ เม็ดสีชมพูด่างขาว พื้นเขียวนะครับ ก้าน เขียวขาวมะลินะครับ นางวิสาขาตับพุทธประวัติครับผม สวยงามมากครับเนี่ยหลอดใหม่มาแล้ว3ใบ1หลอดนะครับสำหรับต้นนี้ นะครับ คัดออกมา นี่เราจะมาคัดบอนสีพร้อมส่งกัน โอ้โหต้นนี้สวยแล้ว มีกี่ต้นเนี่ยต้นเดียวแต่ใบดกมากครับผม เนี่ยใบดกมากนะครับ จังหวัดเพชรบุรี นะครับ จังหวัดเพชรบุรี อันนี้ ดินปลูกยังดีอยู่เนาะเอาไว้ก่อนนะครับเพชรบุรี ตัวนี้ก็เพชรบุรีแต่ยุบ ตัวนี้ โอ้ไซส์นี้ตั้งแม่ได้เลยนะครับเนี่ยเอาไปเปลี่ยนกระถางได้แล้วเนี่ย เพชรบุรีเหมือนกันครับผมสีสวยงามมากนะครับเพชรบุรี ว้าวมากว้าวมากสีแบบดูสว่างมากเลยนะครับต้นนี้สีสว่างมากนะครับ อ่ะมาดูกระถางนี้กัน อันนี้น่าจะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับนี่เนี่ยต้นเนี้ย ดูจากลักษณะ นะครับก้านแดงเห็นไหมครับ ก้านแดงใบดกดีนะครับเนี่ย พุ่มสวยเลยอันนี้ทรงสวยแล้วนะครับทรงสวยแล้ว นะครับอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราคัด เรียงไว้นะครับอันนี้ยังต้นเล็กอยู่ใครสนใจก็ไว้ราคาหลักสิบเองนะครับอันนี้เทพบรรพตนะใครดู EP นี้นะครับนี่ เน้นๆราคาหลักสิบไปเลยนะครับเนี่ยเทพบรรพต เพชรบุรีนะครับ อันนี้เทพคีรีมี2ต้นนะครับเทพคีรี นะครับอันนี้ก็เทพคีรีหน้าเขียวอันนี้แววมยุราครับผม นะครับสนใจต้นไหนสอบถามได้ ตัวนี้จะเป็นศิลาเพชรนะครับศิลาเพชร หน้าแดง อันนี้กรุงเทพมหานครนะครับ นี่ก็ใช่เนี่ยสองต้นนี้ นะครับ ตัวนี้ มิ่งมเหสี นะครับ คัดแยกไว้ต่างหาก นะครับ อันนี้จะเป็นนางฟ้าจำแลง นี่ก็มิ่งมเหสีทั้งนั้นเลย อันนี้ อะไรเอ่ย นารีสยาม นารีสยามนี่ดูรากทะลุแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนลงกระถาง6นิ้วปุ๊บนี่เขาจะโตไวมากแล้วก็กัดสีชมพูเลยนะครับสำหรับนารีสยาม นะครับ เดี๋ยวเรียงกระบะใหม่โอ้นี่มีพรหมพิมานติดมาด้วยนะครับดูลิ้นแฉกเลยนะครับเนี่ยลิ้นแฉกพรหมพิมานป้ายทุกใบ หลักสิบแล้วนะครับตอนนี้ ต้นนี้ให้หลักสิบเลยใครดู EP นี้ นะครับ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้เพิ่งจะ อาจจะเพิ่งจะแยกหน่อไปหรือเปล่านี่ นะครับ หลวงพ่อพูน ตัวนี้ทุ่งนเรศวร อาจจะมีปัญหาที่ดินปลูกแล้วแหละนะครับ แล้วก็ต้นนี้ นางมนทาโอ้นี่โตแล้วครับผมนางมนทาตับนางสงกรานต์ใครยังไม่มีนะครับนี่ นางมนทาต้นโตแล้วนะครับนี่เอาไปเปลี่ยนลง6นิ้วได้แล้วนะครับต้นโตแล้ว นางมนทาเขาจะได้กัดสีมากกว่านี้อีกนะครับนี่กัดสีแล้วอันนี้นางกิรินีเนี่ยต้นโตแล้วครับผม โอ้นี่มหาชาตินะครับ มหาชาตินี่ก็พร้อมส่งแล้วเดี๋ยวเอาออกมาเปลี่ยน ดินปลูกนะครับนี่มหาชาติสีโอรสแบบนี้ เป็นบอนกระดูกเข้มๆนะครับกระดูกเขียว เป็นบอนที่กระดูกชัดนะครับนี่อีกต้นหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเอามา เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนดิน เอามาเปลี่ยนดินปลูกใหม่นะครับสำหรับมหาชาตินี่นะครับแล้วมีบอนป้ายหลุดมานี่หนึ่งต้นครับนี่คือเทเวศนฤมิตนะครับเทเวศนฤมิตนี่เป็นบอนตับสะพานนะครับน่าสะสมมากๆนะครับเนี่ยเทเวศนฤมิตดูความป้ายแดงของเขาแบบป้ายโหดมากนะครับป้ายโหดมากๆเลยสำหรับเทเวศนฤมิต นะครับส่วนตัวนี้เดี๋ยวจะเอามาตั้งแม่ดีกว่า นะครับเนี่ยเลี้ยงโตช้ามากเลยนะครับแล้วเลี้ยงยากแล้วก็หายากด้วยสำหรับต้นนี้หิมาลัย นะครับทุกคนก็นึกถึงเทือกเขาหิมาลัยนะครับก็จะเต็มไปด้วยหิมะนะครับสีขาว นะครับเช่นเดียวกันกับบอนสีต้นนี้ครับผม เป็นบอนขาวนะครับขาวแล้วมีเขียวนิดๆนะครับ ก็เลยจะทำให้โตช้าหน่อยเป็นบอนกาบนะครับเนี่ยบอนกาบบอนแข้ง นะครับสำหรับต้นนี้หิมาลัยเดี๋ยวไปเปลี่ยนดินปลูกก็จะได้โตไวๆนะครับ ถัดมานะครับตัวนี้ อันนี้สีปราดนะครับสีปราดนี่ก็มีหน่อแล้วนะมีหน่อแล้วเดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนอันนี้ก็จะเอาไปเปลี่ยนนะครับ เราจะคัด ตัว ที่ ฟอร์มสวยแล้วแล้วก็ดินเริ่มที่จะเสื่อมสภาพแล้วเราจะคัดออกนะครับจะคัดไปไว้ตู้อนุบาลฝั่งโน้นนะครับคัดฟอร์มเขาก่อน นะครับ ต้นถัดไปต้นนี้ อันนี้จะเป็นนางมนทาเหมือนกันครับ นางมนทานะครับนางมนทาต้นนี้ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นลูกไม้ครับ เนี่ยลูกพรมณีนะครับ นี่ลูกพรมณี ตัวนี้น่าจะเป็นไกรทองประเสริฐนะครับ ไกรทองประเสริฐสีต้นนี้ นะครับ นี่จะเป็นลูกไม้หมดเลยนี่ครับ ลูกไม้ ลูกไม้ นี่ครับ ลูกไม้ อันนี้วังไข่มุก ยังเด็กอยู่ เลี้ยงยากเหมือนกันนะเนี่ยวังไข่มุก อันนี้เป็นบอนด่างนะครับ เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ อาจจะเป็น เหมือนกอเกตเลยเนาะ ขอบแดงนะครับ คล้ายๆกอเกตนะครับ ตัวนี้ มาต้นนี้ครับผม หลวงปู่สิทธิ์นะครับ หลวงปู่สิทธิ์ นะครับ หลวงปู่สิทธิ์ด่างมาแล้วนะ ด่างมาแล้ว นี่อีกต้นหนึ่ง ด่างแล้วครับผมนี่มาละ ด่างมาละ นะครับ ด่างมาแล้ว ใครยังไม่มี รีบเก็บสะสมกันเลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ชื่อหาย ชื่อเขาจางไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นทรัพย์เจริญเนาะ แต่อันนี้เป็นบัวสวรรค์นะครับ ติดกัน ตัวนี้จะเป็น พรมณีนะครับเนี่ยพรมณีดูลักษณะการให้สี เป็นพรมณีที่ โอ้นี่มีแข้งด้วยนะครับเนี่ยมีแข้งด้วย นะครับ ใน EP ก่อนก็ให้ดูแล้วนะครับ ต้นแม่เขาสวยมากพรมณี อันนี้เป็นเทพนรินทร์นะครับ1 2 3 4 5 5กระถางนี้เทพนรินทร์นะครับนี่ สวยงามนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นดารานพรัตน์ อันนี้ก็กำลังอนุบาลไว้อยู่นะครับ ยังเด็กอยู่ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว เทพชลสิทธิ์นะครับสองต้นนี้เทพชลสิทธิ์ นะครับ เรามาดูฝั่งนี้กัน โอ้นี่โตแล้วครับผม อันนี้หยกจักรพรรดิใครยังไม่มีครับหยกจักรพรรดิฟอร์มสวยมากนะ ฟอร์มสวยมากๆนะครับ เคยอัปเดตให้ชมไปแล้ว นะครับ รอบหนึ่ง หยกจักรพรรดินี่ฟอร์มสวย นะครับ เป็นบอนที่ฟอร์มสวยมาก ดูใบเขา มีสีชมพูด้วยนะครับ บางต้นมีด่างแบบด่างเหลืองด้วยนะครับ เขาจะเป็นบอนพวก สีเหมือนหินอ่อนนะครับ ลายหินอ่อน อันนี้ก็นางมนทาครับ นางมนทานี่มีจำนวนอยู่พอสมควรเลย นะครับ ใครที่สนใจ ต้นนี้โอ้ รู้สึกว่าจะเบียดกันเยอะแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้ว อันนี้จะเป็นเพชรมณฑลนะครับ เพชรมณฑลดู หัวน่าจะใหญ่แล้วครับ แต่ว่า ดู จะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน นะครับ จากคัดออกมาก่อน นะครับ อันนี้พระโมคคัลลานะนี่ โอ้ ต้นโตแล้วครับผม ใครชม EP นี้ดูรากทะลุกระถางแล้วสามารถเอาไปลง8ได้เลยนะครับ กระถาง8นิ้วได้เลยครับผม พระโมคคัลลานะต้นนี้กัดสีมาแล้ว นะครับ50 บาทเท่านั้นเองดู อู้ต้นโตโตมาก หยกจักรพรรดิอยู่นี่มีอยู่4กระถางนะครับ4กระถาง ส่วนตัวนี้ เนี่ย เริ่มกัดสีแล้วแล้วมีหน่อเยอะด้วยนะครับ คาดว่าจะเป็นมหาพลนะครับต้นนี้ มหาพล ใครเห็นต้นโตๆบ้างใน EP ที่แล้วนะครับใบสีชมพูใบใหญ่สวยมากสีหวานมากนะครับ อยู่ใน EP นั้น โอ้นี่ไงอีกต้นหนึ่งโอเค เรามี2ต้นแล้วครับหิมาลัย โอ้นึกว่าจะหมดแล้ว เจออยู่นะครับได้2ต้นแล้ว อยากเก็บไว้ตั้งแม่นะครับเนี่ยอยากเก็บไว้ตั้งแม่ เพราะว่าหายากแล้วมีจำนวนน้อยนะครับมีจำนวนน้อย นะครับอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เขายุบไปเนาะเดี๋ยวรอเขางอกมาใหม่ นะครับอันนี้จะเป็นที่ดาวแม่กลองหลายๆคนคงมีละ นะครับที่ดาวแม่กลอง ขุมทอง เริ่มกัดสีแล้วครับเนี่ย เริ่มกัดสีแล้วมีอยู่2กระถางนะครับขุมทอง อันนี้แววยังต้นเล็กๆอยู่แววมยุรา ส่วนต้นนี้ ก็น่าจะเป็นแววเหมือนกันนะครับนี่ก็แวว ส่วนต้นนี้จะเป็น พระธาตุพนมคิดว่าเป็นพระธาตุใช่ไหม โอ้เพชรเจ็ดสีนะขออภัย เพชรเจ็ดสีครับเพชรเจ็ดสีแต่ว่าเป็น หน้ายังไม่ด่างนะครับยังเป็นหน้าแดงอยู่ นะครับเพชรเจ็ดสี หน้าแดงๆอยู่นะครับส่วนตัวนี้มหาพลนะครับนี่ มีหน่อแล้ว คือตั้งแม่ได้เลย ดูรากแบบแน่นมากนะครับ แน่นมาก เดี๋ยวต้องคัดออก แยกกระถางเลยนะครับผม มาดูต้นถัดมาครับ อู้ต้นนี้ด่างสวยละ เดี๋ยวต้องเอาไปเปลี่ยนดินปลูกใหม่ สำหรับรักเอยดูการด่างสวยมากครับรักเอยนะครับ อันนี้ก็รักเอยครับแต่ไม่ด่าง เนี่ยครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยว ให้2ต้นเลยนะครับ1แถม1ไปเลยครับผมรักเอยนะครับ ไว้นี่ก่อน ส่วนต้นนี้จะเป็น ตับจังหวัดนะครับเนี่ยมหาสารคามนะครับมหาสารคาม นะครับ ต้นนี้องค์หญิงอนัญญาพนาวัน ตัวนี้ไซส์กำลังพอดีพอดีเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นให้เขาด่างกัน แต่ว่าแม่เขานะครับนู่นแม่เขา คือแม่เขาด่างนะครับนี่ต้นนี้ คือแม่ด่างยังไง ลูกออกมาก็ต้อง ด่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นะครับองค์หญิงอนัญญาพนาวัน อันนี้เป็นจอมนางรากสด เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนนะครับเอาออกมาก่อน เราต้องรีบมาเช็คบอลนะครับช่วงนี้ อันนี้อะไรเอ่ย น่าจะเป็นกรุงเทพเนาะ วันที่ต้นคลิปเราได้ถ่ายไปกับเพื่อนๆเขานะครับ หลายๆต้นเขายุบไปนะครับ อย่างต้นนี้รักเอยเหมือนกันนี่ครับ กำลังเจริญเติบโตงอกใบใหม่ออกมา กิมิทาเทวีนี่ก็มี เยอะนะครับในกิมิทาเทวี นะครับ อันนี้ก็กำลังโตโอ้นี่รักเอยอีกต้นหนึ่ง นี่รักเอยนะครับ อยู่ด้วยกันนี่เอามาอยู่ด้วยกัน นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็รักเอยครับ เนี่ยดกมากเลย ไม่รู้มีกี่ต้นอยู่ในนี้ นะครับโอ้ยดูอันนี้ป้ายแต่เด็กเลยครับ ชมพูทวีป ชมพูทวีปมีจำนวนอยู่นะครับ ใครสนใจ เหมือนเดิมครับผมหลักสิบนะครับบอนหลักสิบ ต้นโตกว่านี้นะครับ อันนี้ยังเด็กอยู่ มีต้นโตกว่านี้นะครับ ที่จำหน่ายไปเมื่อวานก็จัดส่งไปรอบนึงแล้ว สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก นี่ครับ เนี่ยป้ายสวยๆทั้งนั้นเลย ไม่มีหลุดนะครับ ไม่มีหลุดชมพูทวีป นะครับ สวยงาม อันนี้จะเป็นหยกประกายแสงนี่ก็ โอ้โห ชมพูมาตั้งแต่ใบแรกๆเลยนะครับนี่ คือสีเขาเนี่ยกัดแบบแทบจะสวยกว่าต้นแม่อีกนะครับ ชมพูทวีปเอ้ยไม่ใช่หยกประกายแสงนะครับแหมเห็นสีชมพูหน่อยก็ มันต่อเนื่องกันนะครับผม เนี่ยอันนี้ถึงจะเป็นเหล่า ชมพูทวีปบรรดาชมพูทวีปเนี่ยนะครับ สวยงามมาก ตัวนี้ สุครีบจัดทับใช่เหรอ ทำไมเป็นหน้านี้ไปได้ครับผมโอ้โห สุครีบจัดทับหน้าด่างแบบด่างขาวก็มาครับ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนนะครับ โอ้แปลกมากนะครับ สุครีบด่างขาวก็มา ตัวนี้จะเป็นตะวันชิงพลบนะครับ แต่ว่าหน้าแบบหน้าเขียวเลย นะครับ ตะวันชิงพลบ หน้าเขียวนะครับ หน้าเขียว นี่สวยงาม นะครับ แล้วยังมีหัตถ์เทพอย่างเงี้ยนะครับ มีโอ้นพเก้าต้นนี้มีกี่ต้นเอ่ย เนี่ยครับนพเก้าดูหน้า นพเก้า แล้วดูนี่ มีอีกต้นออกมาแล้ว ใครจะได้กระถางนี้ไปก็ติดต่อเข้ามาครับ กระถางนี้หลักสิบเหมือนกันนะครับนพเก้าครับผม ป้ายสวยแถมมี หน่อออกมาอีก <laughs> คุ้มมากนะคุ้มมากๆอันนี้อะไรเอ่ย โอ้ยังเหลืออยู่นะครับ ต้นสุดท้ายแล้วแต่ว่าโอ้สีสวยมากเดี๋ยวขอแยกออกมาดูก่อน เงินแสนนะครับ เงินแสนแต่ว่า สีสวยมาก เขาเป็นชมพูแบบ มีด่างๆด้วยนะ สวยงามมากเลย เงินแสนนะครับ อันนี้เป็นหัตถ์เทพนะครับ หัตถ์เทพตัวนี้หัตถ์เทพ ตัวนี้ชมพูทวีปไม่ใช่ <laughs> ชินบัญชรหน้าชมพูแหมตรงนี้ติดชมพูทวีปอย่างเดียวเลย นะครับ ชินบัญชรหน้าชมพูเนี่ยเขากัดชมพูได้กว่านี้อีกนะครับ อันนี้หลวงปู่สิทธิ์เนี่ยโอ้ด่างสวย มีน่าจะมี2ต้นนะครับ ในกระถางนี้หลวงปู่สิทธิ์น่าจะมี2ต้น นะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็น สุราษฎร์ธานีหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีเทพบรรพตกับเทพคีรีอยู่ในนั้นด้วย มาดูตู้นี้ครับมาดูกระบะนี้ อันนี้ก็หลวงปู่สิทธิ์นะครับเนี่ยหลวงปู่สิทธิ์เห็นไหมครับด่างขึ้นใบละ นะครับส่วน เล็กๆนี้ก็จะเป็น มงคลสยามแล้วก็มีครับ ปลายโหดมากนะครับเหนือดวงเนี่ย จะจับตั้งแม่แล้วนะครับสำหรับ1 2 3 4 5 5กระถางนี้นะครับ จะจับตั้งแม่แล้วเพราะว่าเห็นว่างไปช่องนึงนั่นคือมีคนรับไปแล้วมีคนรับไปประมาณ 3-4 ต้นแล้วนะครับ หลักพันเองนะหลักพันเองนะครับผม แต่ถ้าสวนใหญ่ๆนี่ก็ อีกไซส์หนึ่งนี่ก็คือขึ้นหลักหมื่นเลยนะครับยังราคาสูงมากสำหรับเหนือดวง นะครับส่วนที่ทุกท่านเห็นเขียวๆด่างเหลืองๆนี่อาทิตย์อุทัยนะครับแต่เขาเหมือนจะแผลงเนี่ยเขามีด่างแบบเหลืองๆเข้ามาด้วยนะครับมีด่างเหลืองเข้ามาด้วยสำหรับอาทิตย์อุทัย นะครับเอามาดูฝั่งนี้กัน ตัวนี้ก็จะเป็นมงคลสยามนะสีแดงเนี่ยนะครับมงคลสยามแล้วก็ อันนี้จะเป็น ตัวลูกไม้นะครับที่เราขอจดทะเบียนไป นะครับต้นโตๆนะสวยมากนะครับสะดืออีสานนั่นเองนะครับสะดืออีสานส่วนตัวนี้จะเป็นพระยามนเนี่ยนะครับผม เม็ดขาวๆพื้นแดงๆแบบนี้พระยามนนะครับสวยงามมาก นะครับฝั่งนี้อันนี้จะเป็น หยกจักรพรรดินะครับหยกจักรพรรดินางฟ้าจำแลง ตะวันชิงภพเทพคีรีเขียว พันท้ายนรสิงห์นะตัวนี้ แล้วก็เนี่ยครับผมโอ้สวยงามมากเดี๋ยว ถอยออกมานิดนึงปึ๊บนี่ครับศิลาหุ้มทองหน้าสวยมากนะครับหน้าสวยมากๆเลยศิลาหุ้มทอง นะครับ เดี๋ยวอีกกระบะหนึ่งเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นกัน นะครับ ข้ามมาฝั่งนี้ครับ อันนี้ EP ที่แล้วเนาะเราดูไปแล้วต้นใหญ่ เรามาดูต้นเล็กกันหน่อย นี่ครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่นะครับโฟกัส นี่คือ พญามุจลินนะครับ นี่ พญามุจลิน สองต้นนะครับในกระถางนี้ นะครับมีพญามุจลิน มีกะลาโหมดูกะลาโหมก็มีหน่อเนี่ย เล็กๆก็มีหน่อนะครับเนี่ยมีหน่อเหมือนกัน กะลาโหม ส่วนตัวนี้จะเป็น นางมนทาเหมือนกันนะครับ นางมนทานะครับตัวนี้ เหมือนเทพเลย เทพนรินทร์ต้นเล็กนะครับเทพนรินทร์ต้นเล็ก มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับแล้วแต่ใครชอบเลย อยากปลูกต้นใหญ่ๆโตไวๆก็ ไปเอาอีกไซส์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นไซส์เล็ก นะครับตัวนี้ น่าจะเป็นแพรชมพูนะครับตัวนี้ เนี่ยกัดสีแล้วครับผมแพรชมพูนะครับ น่าจะสองต้นอยู่ในนี้นะ น่าจะสองต้น นะครับโอ้ตัวนี้สวยนะ น่าจะเป็นมณีนพรัตน์นะตัวนี้ดู แบบ ด่างฮาบเลยแต่ตัวนี้ลุ้น ตัวนี้สวยนะ ด่างฮาบแต่ตัวใบใหม่เนี่ย มันจะเผือกเลยนะครับลุ้นกันต่อ นะครับอู้นี่ฟอร์มสวย ตุลาคมนี่ ฟอร์มสวยแต่เด็กเลยครับผม ใบกลมแดงชัดเจนนะครับนี่ ตุลาคมหายากหายากมาก นะครับหายากพอๆกับสิงหาคมเลยตับเดือนบางเดือนนี่หายากนะครับ หายากจริงๆนะครับอ่ะต่อจากตู้นี้เดี๋ยวเพิ่มให้อีกตู้หนึ่งมาดูกันว่า ตู้นี้เป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โห เห็นทะลุเห็นไหมครับทะลุ ตู้เลย ว้าว สวยมากครับนี่คือบอนสีที่เรารอจดทะเบียนแล้วนะครับต้นนี้ ลูกไม้นะครับไม่ใช่เพชรบุรีนะอันนี้ไม่ใช่เพชรบุรีนะครับแต่สีเขาคล้ายกันต่างกันที่ทรงใบ นะครับสำหรับลูกไม้นะครับลูกไม้ขาวเขียวบริสุทธิ์นี่กัดสีมาแล้ว เขาจะแตกต่างกันที่ทรงใบนะครับ เพชรบุรีเนี่ยใบเขาจะหน้ามนๆตัวนี้เดี๋ยวตอนโตเนี่ย เขาจะเป็นใบยาวนะครับใบยาวๆใบเหมือนใบพัดนะครับอู้สวยงามสวยงามมากนะครับ สีสว่างขาวบริสุทธิ์เลย นะครับอยู่ติดๆกับลูกไม้นี่คือบอนอมตะตลอดกาลเหมือนกันครับผมนี่เห็นไหมครับเขาด่างสวยมากเพราะว่า ต้นแม่เขาน่ะ เรียกว่าเป็นแบบต้นที่โตมากนะครับโตมากๆคือเลี้ยงหัวสมบูรณ์มากนะครับสำหรับกอกเกร็ดนะครับดู นะครับดูความด่าง โอ้โหนี่ต้นนี้โตเลยคือด้วยความที่เขาต้นใหญ่นะครับเราก็เลยผ่าชิ้นเท่าหัวแม่มือ นะครับเขาก็เลยโตแบบโตมาแล้ว รากเดินดีมากนะครับแล้วก็นะครับด่างสวยเลย นะครับต้องยอมรับว่า ไม่ว่าจะเป็นเกาะเกร็ดมงคลปฐมเนี่ยนะครับที่ผ่าไล่ๆกันมานี่ให้สีสวยมากเพราะว่าเราผ่าชิ้นใหญ่แล้วหัวเขาสมบูรณ์นะครับต้นแม่ต้นพ่อเขาสมบูรณ์นะอันนี้เป็นชินบัญชรนะครับชินบัญชรหน้าชมพู นะครับชินบัญชรหน้าชมพูตัวนี้ นะครับอันนี้เป็นไซมินิเทเวศนฤมิต นะครับเนี่ยนี่มีหลายต้นนะ อันนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายก็เลยอาจจะมีหลายๆต้นอยู่ในกระถางนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเหล่าแววมยุราเนี่ยนะกำลังเจริญเติบโต นะครับชุดนี้ลงไปได้ไม่กี่อาทิตย์นะครับติดๆกับแววมยุราคือไอยเรศครับสีดูสี นะครับ สีแบบนี้ ที่นี่ มีอยู่ หลายตัวอยู่นะครับ เท่าที่ นึกชื่อได้ก็จะมีนอกจากไอยเรศแล้วก็จะมีบ่วงบรรจถรนะครับ โทนสีเราจะคล้ายๆกันนะครับ ไอยเรศบ่วงบรรจถรศิลาหุ้มทองนะครับ โทนสีแบบนี้นี่นะครับผม นี่ ดงไอยเรศนะครับ ดงไอยเรศสวยงาม ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเท้าหิรัญพนาศูนย์กำลังกัดสีแดงๆเลย รอวันเจริญเติบโตนะครับ เท้าหิรัญพนาศูนย์มงคลทรัพย์นี่เห็นไหมครับ มงคลทรัพย์ ใน EP ก่อนๆก็เพิ่งจะเปิดกรุไปน่าจะเป็นชุดสุดท้ายที่ลงไป อันนี้เป็นชุดรองนะครับเนี่ย กำลังเจริญเติบโตเลยนะครับ สำหรับมงคลทรัพย์ แต่ไอยเรศนี่บอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งสวยในสีเริ่มมาแล้วเห็นไหมครับ ดูการให้สีนะครับก็จะมี เป็นสีเปรอะๆนะครับ ไม่ใช่บอนด่างบอนป้าย แต่เป็นบอนคลาสสิกนะครับ ให้สีสวย นะครับสำหรับไอยเรศเป็นอีกตัวที่น่าสะสมมาก นะครับใครรับชม EP นี้แล้วสนใจต้นไหนสอบถามเข้ามาได้ครับ ตัวนี้รอจดชื่อนะครับ รอจดชื่อกำลังทำจำนวน นะครับ ส่วนเกาะเกร็ดนี่มีจำนวนนะครับ เกาะเกร็ดมงคลปฐมมีจำนวนสอบถามเข้ามาได้เลย นะครับ ราคาแบบเบามากนะครับ เบามากๆนะครับ ใครชื่นชอบ EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญเลยครับ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องว่าจะพาไปอัปเดตบอนสีชนิดไหนอีกนะครับ ขอให้ทุกท่านได้เพลิดเพลินไปกับสีสันของบอนสี กับทางช่องบอนสีพระทำนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อสอบถามไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ เบอร์ 0808088684 นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์หรือจะติดต่อทาง Facebook ก็บอนสีพระทำตามที่ขึ้นให้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็มีคำอธิบายเพิ่มเติม ใต้คลิปก็กดลิงก์ Facebook เข้าไป ติดต่อสอบถามพูดคุยสนทนาได้นะครับ สำหรับ EP นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร